ทำอยู่ไหน
ทำมีไหม
ไม่มี
ที่ค้ำมันหลุดออกมาอยู่ตรงตรงตรงนู้นอ่ะ
โอเค ได้แล้ว
พี่น้อย
ลื่นลื่นลื่นอ่ะนี่นี่จับจับเลยไหม
เอาไปเอาไปทางไหน
ใจเย็นๆ
ไม่เรียกมาลองได้นะ
ส้มจะ ส้มจับหางเลยหางสุด
กลัว เราวิ่งไหวเปล่า
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆกัน
ค่อยๆเงี้ยเออมาแล้ว
เดี๋ยว
ระวังระวังระวังออกแล้วออกแล้ว
ส้มส้มถอยส้มถอยก่อน
หัวขึ้นแล้วหัวขึ้นแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
หัวมาแล้ว
โอเคโอเค
เอาออกก่อนนะเอาออกก่อนนี่นะ
เอาออกออกลากออกเลย ต้นถอย
ขึ้นมาก่อน โอเค
โอเค
จับไว้จับไว้ดึงไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับใจเย็น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตัวลื่นนี่แหละตัวครับใจเย็น นั่นนั่น ตัวมันหัวลื่นเนี่ยเนี่ย
มันลื่นเลยนะ จะรอเข้ารูอย่างเดียวแล้ว
ไปไปกันให้มันเข้าซอกนี่ให้มัน
ให้เข้ารูเข้ารู
เออพวกมันลื่น มันไม่ยอมชูเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าซอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้น
เปิดน้ำมันลื่น
มันลื่นดิ ใช่ แต่มันจะมันจะไม่นิ่งมันจะไม่นิ่ง
สวยมากเลยนะ
ครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสับไว้ เออนั่นแหละ
ระวัง
ต่างนิ่งไว้พี่ไม่ต้องปิด
สาม หลวงนิ่งเลยครับ
เรียบร้อย
ตรงนั้นมันมันเห็นมันเห็นความยาวไหม
เห็นครับ